วันนี้เรากำลังจะเดินทางไป
ช่องเย็น
ไปกับเราไหม ไปกับเราไหม ไปไหม
ได้มาแล้ว
ประทับตาแล้วค่ะ
อยากให้เห็นสภาพก่อนที่จะ
ป้ามา 18 องศา สู้ จุดชมวิวภูสวรรค์
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปกางเต็นท์กันที่ช่องเย็นอุทยานแห่งชาติแม่วงกันค่ะ
เขาจะต้อนรับอย่างนี้แหละค่ะเขาอยู่อย่างนี้ของเขาจนแบบ
อ๋อนี่เป็นพนักงานต้อนรับเหรอคะคุณ
ใช่ค่ะเข้ามาทุกวันค่ะ
ตายแล้วอูไม่ให้จับด้วยไม่ให้จับด้วยโอ้โน
จุดนี้จะเป็นจุดชำระเงินค่าเข้าอุทยานนะคะ เราก็แวะมาเล่นกับน้องก่อน
ไปกับเราไหม ไปกับเราไหม
จุดนี้จะเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่จะขายสเปรย์สำหรับฉีดกันยุงแล้วก็กันตัวคุ่นนะคะ ก็ฝากอุดหนุนเจ้าหน้าที่กันได้นะคะ หัวละ 60 บาท เราก็สอยมา 2 ขวดเลย
ไหนเราก็พกพาติดตัวไปค่ะ
ไปกับเราไหม ไปกับเราไหม ไปไหม จึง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 
ไม่ไป
โอ้ยตายแล้ว อยากอุ้มกลับ
ที่แม่วงค่าเข้าคนละ 30 รถยนต์คันละ 40 นะคะ มีค่าประกันต่อคนคนละ 10 บาท ส่วนค่ากางเต็นท์เราลงทะเบียนล่วงหน้ามาทางออนไลน์แล้ว แล้วก็ชำระไปแล้วไม่ต้องมาชำระที่นี่อีก จุดนี้จะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งเราจะต้องมาลงทะเบียนเพื่อยืนยันว่าเราได้เข้ามาพัก ต่อจากนี้ไปถือว่าเป็นการ social detox นะคะ เพราะว่าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ รวมถึงข้างบนจะไม่มีไฟฟ้าด้วยนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆชาร์จ power bank มาให้เต็มที่กันเลย
ไม่ไปแน่นอน ไม่โมโคซูมันต้องแบบ
เพราะว่าในห้องน้ำก็ไม่มีไฟเช่นกัน อย่าลืมไฟฉายด้วยนะ
สายถึกจริงๆเพราะต้อง5 วัน 4 คืนไม่ไหวหรอก
เพิ่งจะรู้ตัวค่ะ เที่ยวๆกันมาเราไม่เคยมีสมุดของอุทยานเลย
ได้มาแล้ว
ประทับตาแล้วค่ะ
วันนี้ก็เลยจะได้โอกาสขอซื้อสักคนละเล่ม
ปลาแม่ไม่รู้กี่ที่แล้วค่ะเพิ่งจะซื้อ
ที่แรก <laughs> เดี๋ยวไปบ้านเราก่อนพระฉาย
เออเออใช่ จะฉายบ้านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ
พักล่างกันนะอีกไม่กี่เรา
เสร็จแล้วก็มาเดินชมบรรยากาศข้างล่างสักเล็กน้อยนะคะ ก็ถือว่ามีการดูแลที่ดี บรรยากาศเขียวชอุ่ม แม้ว่าวันนี้ยังมีแดดอยู่เยอะเลยก็ตาม เราก็กำลังสงสัยกันอยู่ว่าเราจะมาเจอหมอกกันไหมที่ช่องเย็น ก็หวังว่าเราจะได้เจอ
ไอ้ตรง
ลงมาก็มาเจอพี่คนนี้ค่ะ พี่เขามารถกระบะ แต่พี่เขามีมอไซค์มาด้วย
อุ้ยวันนี้เยอะค่ะ
พี่เขาจะจอดรถกระบะไว้ที่นี่ แล้วก็ขับรถมอไซค์ขึ้นไปกางเต็นท์ที่ช่องเย็นเหมือนกับเราค่ะ
30 กว่าคน เหมือนกัน โอ้โห
เดี๋ยวเราจะไปชิมกาแฟที่ร้านสวัสดิการของอุทยานสักหน่อยนะคะ
อะไรนะแป้งมาบ้า
อ๋อนี่ไงถ้าใครไม่ขึ้นมาบอกว่าตังค์จ่ายตังค์ก็วางไว้นี่เลยราคากี่บาทอะสแกนนี่เนี่ยสแกนชำระเลย
เล่นกล้องหน้าดูแล้วเราอ่ะ
นี่สแกนชำระเลย
มาแล้วคนขายมาแล้ว
แกะได้เลยนะอ๋อไม่เอาน้ำเปล่าเนาะ
ได้ ค่ะ
มันได้เหรอ
นั่นน่ะดิ ได้
จริงเหรอพี่
ค่ะ เอาอะไร
กินไม่ได้กันแล้วแต่พี่เขา
อันนี้ลงจากช่องเย็นแล้วใช่ไหมคะ
ยังค่ะ
กำลังจะขึ้นค่ะ
ไม่มีสัญญาณนะ
ตะกี้พี่ถามเขาอะพี่ที่เคาน์เตอร์ที่รับลงทะเบียนอะเขาบอกว่าอะไรนะคะ300 เมตรจากเนี้ยมีสัญญาณแค่นี้นะ
ใช่ค่ะมีแค่300 เมตรค่ะ
แม่เราก็ social detox ไปก่อน
มันจะไม่อื่นไม่มึนไม่อ้วกใช่ไหมคะ
เตรียมถุงให้พี่เขาด้วยนะ
ไม่เกี่ยวแล้วนะ
เอาพี่ต้องน้องบอกหนูไม่เกี่ยวนะ เมนูสุขภาพ
ใครเรียก
เราขับต่อไปจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอีก 27 กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากจุดนี้ประมาณ 45 นาที ทางไม่ชันค่ะ แต่เป็นทางที่เหวี่ยงโค้งซ้ายโค้งขวาถึงกับผะอืดผะอมกันทีเดียว อย่าลืมเตรียมยาดมไปนะจ๊ะ
ถึงจุดชมวิว กิ่วกระทิงแล้วนะคะทุกคน
อยากให้เห็นสภาพก่อนที่จะลงรถ
นี่แหละ
ว้าว เฮ้ยตรงนั้นเหมือนฝนหรืออะไรนะ
ไม่ฝนหรอกช่องมันเป็นช่องลมแล้วคือน้ำอย่างเงี้ย
เออใช่ อันนี้ช่องลมไม่ใช่ช่องเย็น
ถ้าเป็นเขาใหญ่ก็จะเจอเขาลูกช้าง
เราอยู่ที่จุดชมวิวกิ่วกระทิงนะคะ อีกประมาณ น่าจะประมาณ 10 กิโลก็จะถึงช่องเย็น ระหว่างทางก็ไม่ได้ชันมากแค่
เลี้ยวเยอะไปนิดนึง
มีความเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาถึงกับผะอืดผะอมนะคะสำหรับคนนั่งเบาะหลัง
เรื่องตรงนี้เลยนะ
สภาพ พี่ต้องมันฝนจริงๆพี่ต้องดูสิ
เออฝนว่ะ
ตรงนั้นก็ฝน
ฝนจริง
ตรงนั้นก็ฝนโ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 นนี่แหละพี่ต้องนอนนอน
แล้วตรงที่เราจะไปอะสิ
อ่าใช่
ๆเงาเงานะนะคะน่าจะเป็นฝนที่กำลังตกอยู่ในพื้นที่นั้น
โนโนตกตรงนั้นคือหนัก
แต่ ปูเสือนอนดีกว่า
ไม่ต้องไปไหนละ
<laughs>
เอาตรงนี้เลยใช่ไหม
กลางตรงนี้เลยไหนๆก็ตรงไหน
ไม่สักพัก
รอพระอาทิตย์ขึ้น
เจ้าหน้าที่ตามเจ้าหน้าที่ข้างบนตามเลยว่าอะไรวะลงทะเบียนแล้วทำไมไป
หายไปไหน
คือตรงไหนมันก็ไม่มีไฟไม่มีสัญญาณก็อยู่มันตรงนี้แหละ
ไม่ถึงอะไรเงี้ย
กลางคืนมันจะมีช้างวันนั้นดูคลิปอะไรวะที่นี่แหละที่ไหนวะดูเมื่อคืนเนี้ย TikTok อ่ะ
อะไรอ่ะ
ขับขึ้นมาแล้วเจอเสือ
จริงเหรอ
เออเสือวิ่ง
มีเสือด้วยเหรอ
อยู่เหมือนหมาเลยแต่เป็นเสือนะจริงๆเสือจริงๆในคลิปเป็นเสือจริงๆออกมาวิ่งมีคนเจอจริงๆใน
เสือจริงหรือเปล่า เสือมันจะออกมาอะไรอย่างงี้ก็ต้อง
TikTok นี่แหละ
เหรอ
เออเสือโคร่งเสือโคร่ง
อ้าวชาวช่องที่บอกว่ามีเสือช่วยมา confirm ให้นางหน่อยว่ามีเสือจริงไหม
วิ่งเหมือนหมาเลยอยู่กลางถนน
เฮ้ย
นะมันก็เลย
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเอาเก้าอี้มานั่งนี่มันดีเลยเนี่ย
ก็ได้นะ พักละพักไหมล่ะ <laughs> เอาเก้าอี้มากลางพัก
ไปปะไปให้ถึง ยังไงป๊อปไหวไหม
ถามป๊อปเมารถไหม <laughs> เมา
ขนาดให้มานั่งหน้านะเนี่ย
เออแหละ
เดินทางต่ออีกประมาณ 5 นาทีเราก็มาถึงจุดชมวิวโมโกจูน้อยนะคะ จุดนี้ลมแรง
มีฝนน้อยๆ
อากาศดี บรรยากาศเคลียร์ฟ้าใส
โอ้นู่นดูบนนู้นดูบนยอดนู่น
มากๆนะคะ แต่ลมแรงมาก
อุ้ยลมดีมาก
ป๊อปมีหวีเปล่า
กูหมวกปิว
โอ้ ลมดีมาก จุดชมวิว ถึงแล้วจ้า
<laughs>
ทางขึ้นไม่ชันแต่ทุลักทุเลเลยนี่ดูสิดูจากยาดม
โป๊ยเซียนต้องเข้าแล้ว
สนใจเป็นสปันโง่ได้นะ
มี1 2 3 4 5 6 7 8 8 เต็นท์ตอนนี้มี8เต็นท์
เราเอาตรงไหนเอาตรงนี้
คนก็ไม่เยอะ
ตรง
เอาบนนั้นก็ได้นะเนี่ยตรงเนี้ย
พี่ว่าตรงเนินนู้นดีกว่าตรงเนินหญ้านั่นน่ะ
เออโอเค
เออตรงหญ้าอยู่เนินหญ้า
พอถึงเวลาจริงๆเราก็ไม่ได้กางในตำแหน่งที่เราชี้กันนะคะ เพราะว่าบริเวณนั้นน่ะเป็นเนิน ถ้าเรากางตรงนั้นน่ะรู้สึกว่าเวลานอนพลิกตัวแล้วเราน่าจะไหลแน่เลย เราก็เลยย้ายจุดมาบริเวณนี้ ลมแรงมากค่ะ ขนาดเพิ่งจะบ่าย 3นะคะ ยังไม่4โมงเลย เจ้าหน้าที่ถึงกับเดินมาบอกว่ากลางคืนให้เก็บทาร์ปลงด้วย ไม่ต้องถึงกลางคืนแล้วค่ะ พอเรากางเสร็จได้แป๊บเดียวลมก็กระหน่ำมาอย่างแรง เราก็เลยตัดสินใจกันว่าเราจะไม่กางทาร์ปดีกว่า ทริปนี้เรามีแค่ของเบาๆมานะคะ เช่นมาม่าแล้วก็โจ๊กนะคะ หาอาศัยฝากท้องไว้กับร้านสวัสดิการของอุทยาน
พร้อมไปด้วยข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียวกล่องนี้ 50 บาทนะคะ ราคาก็เอาเรื่อง แต่เราก็ถือว่าแลกกับการที่ไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้า ก็ฝากท้องไว้กับเจ้าหน้าที่ ก็ถือว่าช่วยอุดหนุนเจ้าหน้าที่ไป อร่อยใช้ได้ค่ะ ในเวลานี้
เจ้าหน้าที่ของสหกรณ์
เวลาขณะนี้ ตอนนี้เวลา 17:46 อุณหภูมิ 21 ดูค่ะ คุณคนนี้เขาจะไม่อาบน้ำ
อาบค่ะ ไม่ใช่คุณธิดาค่ะอาบค่ะ เอาใหม่จิ เอาใหม่จิ
ส่วนคุณคนนี้ค่ะ คาดว่าจะใช้กระดาษทิชชู่เปียกเฉยๆค่ะ <laughs> น่ารักเนาะ
เอาของหลานมา
ตอนนี้อากาศเย็นมากค่ะ
แต่เอามาหนุนหัวนี่แหละ
ที่เราอยู่นะคะ ก็คือเรากางเต็นท์ด้านหน้าเลย
กันน้ำค้างได้โอเค ตกลงไม่มีใครไปเหรอ
ตอนแรกกางทาร์ป ตอนแรกเรากางทาร์ปไว้แล้ว แล้วเราก็แพ้ภัย <laughs> ให้กับลม เราจึงจำเป็นต้องเก็บทาร์ปของเรา แล้วก็ย้ายฐาน
พี่เขา
มานั่งข้างหน้าตรงนี้
เขาเป็นเล็ก หลบหลังเป็นใหญ่
ไง
ตอนขับขึ้นมาเรา เต็มไปด้วยความกังวลใจว่าเราอ่ะจะไม่เจออากาศหนาวแล้วเราก็จะไม่เจอหมอก แต่ปรากฏว่า
แต่เขาบอกฝนไม่ตกมา 2 วันแล้ว
จริงเหรอ
เออเจ้าหน้าที่บอก
หรอ แต่ปรากฏว่าตอนนี้หนาวมาก
วันนี้ไม่ตก วันนี้ไม่ตกมา2
หนาวมาก
วันแล้ว
โชคดีที่เรามีเสื้อแขนยาวติดมา
เอานี่ นี่วันนี้
ยังไง
ไปอาบน้ำก่อน
อาบน้ำด้วย อ๋อ
อาบก่อนดีกว่า
เท่จริงๆ
เจ้าหน้าที่อาบกัน
เฮ้ย ตอนนี้กำลังอยู่ในสถานะตัดสินใจอยู่ว่าเราจะอาบน้ำดีหรือเปล่า ทำใจไม่ได้เลย
แต่แค่ไม่พอ
อาบดีกว่า
มีคนไปอาบน้ำค่ะ หันมาโบกมือหน่อย
กันพลาด
<laughs> ให้กำลังใจตัวเอง เฝ้าเต็นท์ให้เขาก่อน ระหว่างนี้เราก็ มีเวลาตัดสินใจว่าเราจะอาบน้ำไหม ฝนตกใช่ไหม เป็นไปได้ ดูนะคะ ไกลๆนู้น ตั้งเขามาแล้ว แล้วก็บริเวณนู้น น่าจะกำลังตกอยู่ ฟินค่ะ บอกเลยว่าฟิน เจ้าหน้าที่บอกว่าที่นี่เย็นทั้งปี แต่ก็ ความเย็นนั้นนะคะ มันก็จะแลกมากับ กลางวันที่ อุณหภูมิ ไม่สูงแต่ มีแดดนะคะ แล้วก็แดดมันจะแรงมาตั้งแต่ ข้างล่าง อุณหภูมิข้างล่างจะสูงกว่าข้างบนเยอะ เยอะมากนะคะ แบบเหมือน คนละโลกกัน เพราะฉะนั้นก็ มาที่นี่ก็หนึ่งคือเสื้อกันหนาวกับอุปกรณ์การนอนที่ดีจำเป็นต้องมีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกันไว้ก่อนก็คือชุดกันฝน ถ้าใครมีก็แนะนำให้ติดมาด้วยนะคะ เวลา6โมงนิดๆค่ะ เราตัดสินใจว่าเราจะอาบน้ำ สุดท้ายฝนก็โปรยลงมานะคะ ทำให้เราไม่สามารถนั่งที่บริเวณเต็นท์เราได้ เราก็เลยต้องมานั่งหลบอยู่บริเวณศาลาหน้าห้องน้ำ นั่งอยู่สักพักค่ะ ประมาณสัก 20 นาทีนะคะ ฝนก็เริ่มเบาละอองฝนไม่มีละ เราก็จะย้ายกลับไปนั่งที่หน้าเต็นท์ของเราเหมือนเดิม ระหว่างนี้จะให้ดูฟุตเทจที่มันเป็นบรรยากาศของละอองหมอกที่ลอยปกคลุมอยู่หลังเต็นท์เรา มันฟินจริงๆเลยค่ะ ดาราท่านหนึ่ง
ไม่ค่อยหนาวแล้วค่ะ
สุดท้ายแล้วถ้าเกิดดึกๆเนี่ยนะเป็นเหมือนพี่ต้องกันหมดอะไม่เจออากาศเต้นกันหมด ไม่รอดเหมือนกันนะ
เออน่าจะจริง
ผู้ประสบภัยท่านหนึ่งอะค่ะตอนเนี้ย
ไอ้นั่นล่ะ
อะไร
ไอ้ที่จับไปอุณหภูมิอ่ะ
นี่ ให้ขวดอยู่
เอา
อยากรู้ว่าเท่าไหร่ล่ะ
ไปแขวนเอาไปแขวน
ไปแขวนแทนเขาดิ
เออ
เท่าไหร่
20.3
ถึงว่าสั่นเลย
สั่นแล้ว
เราสู้กันได้ดิ
ตอนนี้เวลา เท่าไหร่
ทุ่ม
1 ทุ่ม 12 นาทีนะคะ
ทุ่มหนึ่งแล้ว
อุณหภูมิ 18.8 องศา ตัดภาพมาที่ผู้ประสบภัย
โอ้ยต้องได้เปรียบอ่ะ
เนื่องจากเพื่อน2คนนะคะที่ไปด้วยกันไม่คาดคิดว่าที่ช่องเย็นจะมีอุณหภูมิที่แตกต่างจากสระบุรีบ้านเราขนาดนี้
หนาวหนาว
อันนี้เราเป็นผู้ประสบภัยใช่ไหม
นะคะ ก็เลยไม่มีใครได้เตรียมเสื้อกันหนาวหรือว่าอุปกรณ์สำหรับกันหนาวมาเลยสักคนเดียว
น่ารักเนาะ ส่วนทางนี้นั้น
น้ำมูกไหลแล้ว
น้ำมูกไหลแล้ว ไม่มีอะไรจะอร่อยไปกว่ามาม่าแล้วตอนนี้เนาะ
ลวกปากแล้ว
เรื่องเหรอ
เราต้มบะหมี่กินไม่ได้เพราะความหิวนะคะแต่เพราะว่าอากาศมันเย็นมาก เราเลยต้องการอะไรร้อนๆเพื่อมาอบอุ่นร่างกายเราสักหน่อย
วันนี้เฉยเลยไป
ทุกคนคะเม่นค่ะเม่นน้องเม่นเดินมาหาเรา
ไหนอะ
หลบอยู่ข้างเสาดำๆอ่ะ
หลบอยู่ข้างเสา
ครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยที่เห็นเม่นตัวเป็นๆ
ตอนแรกมันเดินจากนู่นเลย
เหรอ
อ่า
ต้องปิดไฟ นั่นออกแล้ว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 
ปิดไฟกูจะเห็นอะไรล่ะ
เออ
ตกนี่มาแล้วมาแล้วเนี่ย
อุ้ย
ไงล่ะ
น้อง
เฮ้ยมาทางนี้
เอ้า
เออพี่กลัวมันวิ่งมานี่ ไปแล้ว
พี่ต้องแกเป็นคนขี้กลัวค่ะแกเลยปิดไฟเราก็เลยไม่ได้เห็นน้องภาพเต็มๆ
มันไปห้องน้ำแล้วนะ เห็นไหม
แต่ก็ถือว่าคุ้มแล้วค่ะ มารอบนี้เจอทั้งลิงหน้าแดงแล้วก็เจอน้องเม่น
มาของกินเหรอ
พอเริ่มดึกฟ้าก็เริ่มเคลียร์ค่ะ เมฆที่เคยมีก็ลอยหายไปเกือบหมด คืนนี้เราเห็นดาวกันด้วยนะคะ 3 ทุ่มกว่าๆเราก็มาถ่ายภาพกัน อากาศดีมากค่ะ คุ้มกับการเดินทาง 5 ชั่วโมงจากสระบุรีเพื่อขึ้นมาชมวิวบนช่องเย็นจริงๆ ดึกแล้วค่ะ เกือบๆ 4 ทุ่มแล้ว อากาศก็หนาวจริงๆ ได้เวลานอนของเราแล้ว ไปนอนกันดีกว่า ตี 5:54 ค่ะ อุณหภูมิในเต็นท์ของเรายังอยู่ที่ประมาณ 22 องศา หนาวมากค่ะเมื่อคืน กว่าจะนอนได้ เมื่อคืนลมตีเต็นท์ทั้งคืนเลยค่ะ ลมแรงเอาเรื่อง เพื่อนๆที่มาอย่าลืมนะคะ ต้องมีอุปกรณ์กันหนาวมาด้วย
ขนมปังก็ได้นะของเลย
จริงๆแล้วเรายังไม่ได้หิวกันนะคะ
ต้องลองดู
แต่เรามีแผนว่าเราจะเดินขึ้นไปภูสวรรค์นะคะ ซึ่งเราคิดว่าพอหลังจากเดินกลับลงมาแล้วเนี่ย บริเวณเต็นท์ของเราเนี่ยน่าจะแดดแล้ว มันก็น่าจะไม่สะดวกต่อการที่เราจะทำอะไรทาน เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะทานซะเลยก่อนที่จะขึ้นไป อาหารที่ทำก็ง่ายๆค่ะ เบอร์เกอร์ซื้อจากปั๊มเมื่อวาน แล้วก็โจ๊กซองก็มาต้มให้ร้อนแล้วก็ทานได้ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นภาพบรรยากาศตอนเช้านะคะ แสงสีทองสาดลงมาสวยมากค่ะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเราจะไปเดินขึ้นภูสวรรค์ออกกำลังกายกันสักหน่อยดีกว่า
มีใครเตรียมน้ำมากินไหมคะ <laughs> มีใครเตรียมน้ำมากินไหม อย่าโห ไปเลย จุดชมวิวภูสวรรค์แค่ 340 เมตร ข้อข่าวดีอยู่เปล่า <laughs>
การเดินขึ้นภูสวรรค์ระยะทาง 340 เมตร บอกเลยว่าชัน แต่ก็คุ้มกับวิวสวยๆแบบนี้นะคะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยฟิต ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะ ขอแนะนำว่าอย่าหักโหม ค่อยๆเดินนะคะ เหนื่อยเมื่อไหร่ก็พัก ให้ heart rate มันต่ำลงมาให้เหมาะสม เสร็จแล้วพอหายเหนื่อยแล้วค่อยเดินต่อนะคะ ไม่งั้นเราจะไปเป็นอันตรายอยู่ข้างบนได้ ฟุตเทจต่อจากนี้เราจะปล่อยให้เพื่อนๆได้ชมวิวจากที่สูงนะคะ
ลานกลางเต็นท์ของเรา
มองลานกลางเต็นท์ของเราจะเห็นภาพของบรรยากาศของเมฆหมอกที่ลอยอยู่บนทิวเขา มองเห็นถนนที่เราขับผ่านมาเมื่อวาน
อย่าทำแบบนี้นะคะทุกคน
ใครเนี่ย ใครเนี่ย
ใช่ใครอย่าทำแบบนี้นะคะ
เลว
ไม่ดีเลย คุ้มค่าการมา5 ชั่วโมง
นะ อีกหน่อยนึงไปให้ถึงจะได้พัก
ไปเลยไปเลย
ค่อยๆค่อยๆ
จะลงด่างนะ
บริเวณลานกางเต็นท์ช่องเย็นนะคะ มีระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 1,300 กว่าเมตรนะคะ
นู่นนะคะที่เราต้องขึ้นไปอยู่ตรงนู้น
ซึ่งจุดที่เราจะขึ้นไปก็คือยอดของภูสวรรค์นะคะ
เฮ้ยเรามาแล้วตั้ง 200 เมตรแล้วเนี่ย
บริเวณนั้นบนยอดภูสวรรค์จะมีระดับ ความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ประมาณ 1,400 กว่าเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่า 340 เมตรที่เราเดินทางแต่เป็น ระดับความสูงจากลานกลางเต็นท์ที่ 100 เมตร เพราะฉะนั้นจะมีระดับความชันที่ค่อนข้างชันเลยทีเดียว
ถนนเส้นนั้นที่เรามา
มองไม่เห็นนะ โอ้
เส้นทางที่จะเดินขึ้นไปถึงยอดภูสวรรค์นะคะ ก็จะมีทางที่แตกต่างกันออกไป ในช่วงแรกๆของการเดินนะคะ ก็จะเป็นการเดินที่เดินผ่านบันไดปูนที่ทางเจ้าหน้าที่เขาทำไว้
40
พอต่อมาก็จะเป็นเดินผ่านหินก้อนใหญ่ๆต่างๆ ช่วงท้ายๆก็จะเป็นการเดินผ่านขั้นบันไดที่เป็นบันไดไม้ที่ทางเจ้าหน้าที่เขาจัดทำไว้ ตอนแรกคิดว่าจะเกิดความลื่นเพราะว่าเมื่อวานก็ฝนตกแต่ปรากฏว่าไม่เลยนะคะ
รอเราด้วย
อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ที่สูงก็เลยโดนแดดเร็วกว่าบริเวณอื่นทำให้ไม่เกิดความชื้น
ไม่เหงื่อเลย
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว แต่ละย่างก้าวของเรานั้น อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวทุกคน อีกนิดเดียวพี่ต้อง
ป้ายนั่นเหรอ ป้ายนั่นใช่ไหม
ใช่ ใกล้ความจริงแล้ว นู่น เห็นป้ายอยู่ตรงนั้น เอ๊ะใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว สู้
โอ้ยแม่แม่ ไม่ถึงแล้ว
ถึงแล้ว จุดชมวิวภูสว่าง โอ้ยตรงนี้สวยมาก ตรงนี้สวยมาก ทุกคนดูหมอกค่ะ ดูหมอก โอ้หมอกปิว พี่ต้อง
อยากกินป้าย
แย่แล้ว แทนแทนแทนเรามาถึงแล้วค่ะ340 เมตร จากจุดเริ่มเดิน ที่ระดับความสูง 1,427 กิโลเริ่มแรงมาก
ระยะทาง
ลมแรงมาก
340 เมตร เราใช้เวลาเดินเกือบๆ 30 นาทีนะคะ
ไม่สามารถตั้งขากล้องนะ
ทั้งนี้เป็น 30 นาทีที่ทั้งเดิน
ใช้ขาตั้งกล้องได้นะคะ
ทั้งปีนทั้งหอบทั้งหยุดพักแล้วก็เดินกันใหม่
น่าจะมีการปลิว ตกภูเขาลงไป
ค่อยๆพยุงไปเรื่อยๆ เพราะว่าเป็นระดับความชันที่ชันมากเลยทีเดียว
แย่แล้ว พี่ต้องแย่แล้ว
โตโต
มีหนึ่งคนที่
สละชีพ
<laughs> สละชีพไประหว่างทางค่ะ
เราใช้เวลาพักอยู่บนนี้ไม่นานนะคะ
สวยจังเลย
แล้วเราก็กลับลงไปเพราะว่าอากาศข้างบนอากาศดีแต่ลมแรงมากไม่ไหวจริงๆ แค่ยืนก็คือตัวแทบจะปลิวแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะลงไปเพื่อจะไปเก็บเต็นท์แล้วก็ตากเต็นท์ให้แห้งกัน พอนักท่องเที่ยวเริ่มหมดลานเจ้าหน้าที่เขาก็เริ่มเคลียร์หญ้าเคลียร์ความสะอาดของบริเวณลานเพื่อรอรับนักท่องเที่ยวรอบใหม่นะคะ ที่นี่มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ประมาณ 4-5 คน เป็นผู้หญิงแล้วก็มีผู้ชายบ้าง เท่าที่เห็นน่าจะมีผู้ชายอยู่ประมาณ 1-2 คนเอง ร้านสวัสดิการเปิดแต่เช้า ถ้าใครอยากจะทานกาแฟหรือจะไปทานอาหารว่างอื่นๆก็ติดต่อได้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ส่วนของเรานั้น <laughs> เนื่องจากว่าอาหารเราเหลือตั้งแต่เมื่อวาน เราก็เลยคิดว่าเราไม่ควรจะปล่อยกลับไปถึงบ้านเราอีก เราก็เลยจัดการทำซะก่อนเลย ระหว่างที่เรารอผึ่งกาวชีสให้แห้ง ได้เวลาเดินทางกลับแล้วค่ะ เราออกเดินทางกันตอนประมาณ 10:30 น.อากาศกำลังจะเริ่มร้อน ใครที่จะมาเที่ยวที่ช่องเย็นอย่าลืม อุปกรณ์กันหนาว ไฟฉาย power bank เพราะที่นี่ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ลาไปก่อนสำหรับทริปนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ทริปหน้า มาดูกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ